สวัสดีครับทุกคน และสำหรับเกม Roblox Map Fallen Ashes ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครไดโนเสาร์กันต่อเลยนะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วนั้น ผมได้ทำการเล่น pre-play ของเจ้าเกมนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นการแนะนำระบบต่างๆที่ผมทราบอะเนาะแล้วก็วันนี้นะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะมาเล่นแบบจริงจังกันแล้วเนาะซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าผมไม่รู้วิธีการได้รับเจ้า T-Rex พวก Spino พวกนี้ใช่ไหมครับก็ตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับทุกคนวิธีการรับง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็ใครอยากได้สามารถซื้อ Early Dinosaur Asset ได้เลยนะครับก็นี่แน่นอนเลยใครอยากได้ T-Rex นะครับก็สามารถกดซื้อตรงนี้เลยนะ แล้วก็ผมไปถามทุกคนอย่างนี้นะครับว่ามีใครอยากให้ผมซื้อไหมถ้ามีใครอยากให้ผมซื้อเนี่ยผมว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันนะครับก็ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนก็แล้วกันนะว่าจะให้ผมซื้อไหมนะอ่ะโอเควันนี้นะครับผมเข้าเรื่องกันดีกว่า ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมในแมป Fallen Ash เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าเจ้า Ceratosaurus นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้เลยนะ ก็เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะ iconic เลยนะครับผมเนื่องด้วยดีไซน์ของมันที่ค่อนข้างจะเท่นะครับแล้วก็สีสันของมันนั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปให้ดูกันนะครับว่าเจ้า Ceratosaurus ตัวนี้มันจะสามารถที่จะทำอะไรบ้าง แล้วก็มันจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเอง ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับทุกคนมาดูกันที่ตรงนี้กันก่อนนะ ก็หน้านี้เหมือนเดิมเลยนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะ ซึ่งเพศผู้จะเป็นสีแดงนะครับเพศเมียจะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับน้ำตาลน้ำตาลเนาะแล้วก็ตรงนี้น่าจะสามารถเลือก skin ได้นะครับว่าจะแต่งสีแบบเป็นแบบไหนนั่นเอง แล้วก็เจ้าตัวละครตัวนี้หรือว่าไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยจะมีทางด้านของท่า charge attack ด้วยนะครับผมนี่สามารถกด F ได้นะครับแล้วก็กดคลิกเมาส์ซ้ายใช่ไหมเพื่อเป็นการใช้ท่า charge attack นั่นเองนะครับก็สามารถทำ damage ได้มากขึ้นนะแล้วก็อุ้ยมีท่า grab ด้วยนะครับผมท่า G นะสามารถจับเหยื่อตัวที่เล็กกว่าเราได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็สลับข้อมูลของเจ้า Ceratosaurus เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ Ceratosaurus nasutonis นะครับผมก็ได้รับรายงานนะครับว่ามันถูกพบเห็นในเกาะอิสลาซอนาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้ย้ายมันนะครับผมไปเกาะอิสลานูบาก่อนที่เขาจะทำการเปิด Jurassic World นั่นเองนี่เขาบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับแต่ก็เขาบอกมานะครับว่ามีน้อยคนนะครับที่จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้าเซราโตเนี่ยมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ใน list original ของทาง InGen นะครับที่เขาได้ทำการโคลนไดโนเสาร์ขึ้นมานะแสดงว่าเจ้าเซราโตตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ผิดกฎหมายนะครับผมนะนี่ตามนี้เลยนะครับ illegally clone นะครับก็จะเป็นการโคลนแบบผิดกฎหมายนั่นเอง แล้วเขาก็บอกมานะครับว่า Ceratosaurus เนี่ยก็ไม่ได้มาเขาเรียกนะปรากฏตัวให้เห็นต่อสาธารณชนนะครับก็คือคนส่วนมากไม่เห็นกันเนาะแล้วก็แต่ว่าจะมีกลุ่มคนบางคนเท่านั้นนะครับที่รับรายงานว่าเห็นเจ้า Ceratosaurus ตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจก็นึกไม่ออกก็นะใครที่เคยดู Jurassic Park ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือใครนะครับโอ้โหเสียงโทรศัพท์มาครับจังหวะนี้ อ่ะโอเคครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้า Ceratosaurus นะอ่ะถ้างั้นทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูนะครับว่าเจ้า Ceratosaurus ตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมไป let's go นี่ไปครับ play เลยโอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Ceratosaurus ในแมป Fallen Ash นั่นเองโอ้โหทุกคนบอกเลยนะครับว่าภาพสวยจัดอะดูดินี่คือตัวโมเดลนะครับผมของเจ้า Ceratosaurus นะครับแล้วก็หลังเอออะไรเนี่ยอุ้ยมาจากไหนวะพาราซอเฮ้ยไม่ใช่พาราซอพาราโซโลฟัสนะครับผมเออพาราซอพาราโซโลฟัสตัวเดียวกันเปล่าวะเอ้ยน่าจะตัวเดียวกันนะครับตอนนี้เฮ้ยมีเพื่อนแล้วเฮ้ยมีเพื่อนเป็นเซราโตเหมือนกันนะแล้วก็นี่ตัวโมเดลนะครับคือเหมือนในหนังมากๆเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยนะผมพูดตรงๆเลยผมชอบมากเลยนะครับดูดินี่คือหน้าตาของมันนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือมีหนอกหรือว่ามีเขาบนหัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าเหมือนกับแบบทีเร็กร่าง baby แบบยังไม่โตมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็สวยดีนะแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับวันนี้ผมชอบมากสำหรับเจ้าเซราโตตัวนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโมเดลแล้วก็โอ้โหอะไรเนี่ยมาจากไหนในด้านของท่าตัวนี้นะครับเมื่อกี้ที่เราอ่านมาใช่ไหมก็คือเป็นการ charge attack ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นการกด F นะครับแล้วก็กดคลิกเมาส์ซ้ายอ๋อโอเคสามารถ charge attack ได้นะครับตามทุกคนเมื่อกี้เลยเนาะอ่าแล้วก็ในด้านของ stat ต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับโอ้โหดูดีอะนะครับโมเดลดีจัดแต่ว่าโอ้โหอะไรล่ะครับเนี่ยเปิดเกมมาก็กลางคืนอีกแล้วครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยนะครับแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายกัดคลิกเมาส์ขวาก็กัดเหมือนกันไหมอ่ะคล้ายๆกันนะครับผมน่าจะเป็นการกัดเบาแล้วก็การกัดแบบหนักๆนั่นเองแล้วก็เรามาดูกันที่ท่าคำรามกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะท่าที่หนึ่งนะครับทุกคนลองดูนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมท่าคำรามท่าที่หนึ่งแล้วก็ท่าที่สอง นี่ประมาณนี้นะครับเป็นการคำรามแบบสั้นๆแล้วก็ท่าที่สามมีไหม อ่าท่าที่สามไม่มีนะท่าที่สี่มีไหม อ่าท่าที่สี่มีเว้ยเฮ้ยแต่ว่าท่าที่สามไม่มีนะกดสามไม่ได้แล้วก็ท่าที่ห้ามีเปล่า นี่เป็นการขู่แบบนี้เลยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปอ่ะเนาะก็ลองไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับผมนะถือว่าทำมาดีนะแต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าแต่ละท่าเนี่ยท่าไหนคือท่าขู่ท่าแบบถ้าเป็นมิตรถ้าเป็นศัตรูหรือว่าท่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มั่นใจนะครับใครรู้ก็สามารถบอกผมมาได้นะครับแต่ที่แน่ก็คือท่าห้าจะเป็นท่าขู่แบบเนี่ยโกรธแม่ aggressive อะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนวิ่งตอนวิ่งสามารถกดทั้งคำรามได้ป่ะลองดูซิ อ่า ตอนวิ่งหรือเดินนะครับสามารถกดท่าคำรามได้นะท่าหนึ่งท่าสองกดได้ป่าวะดูซิท่าหนึ่งอ่ากดได้อยู่นะครับประมาณนี้เลยนะมาทางนั้นไปเรามาลองเล่น roleplay กันดีกว่านะครับผมถ้าอย่างนั้นในโลกแห่ง Fallen Ash นะครับผมนะโลกแห่งยุคไดโนเสาร์นั่นเองมาจังหวะนี้เฮ้ยมี the gang ไม่ใช่ the gang ดิมีเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับเทเรโตเกิดอะไรขึ้นมาเพื่อนโดนอะไรตีตายเนี่ยขอกินก่อนก็แล้วกันตอนนี้อ่ากินอาหารไปนี่อร่อยดูโอ้โห ดูแอนิเมชันดีจัดทุกคนผมชอบมากเลยนะ คือเขาทำมาดีจริงๆอันนี้ผมยอมรับเลยนะครับคือสุดจริงเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีเสียงพัดลมโน้ตบุ๊กดังมากหรือว่าดังรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมถ่ายคลิปกับโน้ตบุ๊กอ่ะเนาะโอเคมาจังหวะนี้เราหาเหยื่อกันต่อดีกว่าเฮ้ยข้างหน้ามีทางด้านของอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีทางด้านของคาโนทอรัสนะครับแล้วก็ตรงนี้มี raptor หนึ่งตัวเราสามารถกดท่า G ทุกคนนะดูสิกดท่า G เป็นยังไงท่า grab ท่า G อื้อโอ้โหทุกคน ดูดินี่คือท่า G นะครับผม เราสามารถ grab หรือว่าคาบคู่ต่อสู้ที่ตัวเล็กกว่าเราได้นะดูดิโอ้อะไรเนี่ยโอ้โหมันจิ้งจกจิ้งเหลนโดนกัดเลยเว้ยเฮ้ยตายโอ้โหคาบจน raptor ตายเลยทุกคนโอ้โหตายปะเนี่ย น่าจะตายนะโอเคเรียบร้อยโอ้โห โหดจัดอะ โหดเกิน เออเลยแล้วข้างหน้าอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับโดนอะไรนั่นน่ะโดนโดนขวิดเหรออ๋อมันน่าจะมีท่าขวิดแน่นอนนะครับตอนนี้กินน้ำก่อน แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรแล้ววะซิโนเซราทอปปะผมไม่มั่นใจนะผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวในครั้งต่อๆไปนะครับผมก็จะพาทุกคนมาผลัดกันเล่นกันบ้างนะครับระหว่างตัวกินพืชแล้วก็ตัวกินเนื้อนั่นเองวันนี้ก็เป็นตัวแรกเป็นเซราโตก่อนก็แล้วกันนะเฮ้ยสุดจัดว่ะเมื่อกี้ท่า G ผมชอบมากเลยนะอ๋อถึงว่าแหละเราสามารถที่จะแบบเนาะคาบได้แล้วก็ใครโดนคาบเนี่ยก็คือเราจะต้องกด spacebar นะครับเพื่อที่จะหลบการคาบนั้นออกมาให้ได้นั่นเองนะครับมาจังหวะนี้ไปไปตรงอื่นดีกว่าเราไปหาเหยื่อกันต่อนะครับจังหวะนี้โอ้โหทุกคนดูซึ่งใน map นะครับผมก็มองว่าเป็น map ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็มีการตกแต่งที่แบบดีมากเลยแล้วก็มาจากไหนวะเนี่ยกาลิมิมัสเออกาลิมิมัสมาจากไหนโอ้โหตกใจเลยโอ้มันมาเตะผมด้วยไม่ทันดูอะไรวะ มาจากไหนวะเมื่อกี้ โอ้โห อยู่ๆก็มานะครับผมจะเอผมเฉยกำลังพูดถึง map อยู่เลยนะครับเห็นไหมก็เนี่ยใน map นะครับก็จะมีการตกแต่งแบบธีมเขาเรียกนะธีมย้อนยุคธีมตึกดำบรรพ์นั่นแหละนะครับก็ถือว่าสวยดีนะผมชอบนะเนี่ยเออใครจะไปคาดคิดล่ะครับว่าใน Roblox มันจะมีอะไรแบบนี้มานะครับอันนี้พูดตามตรงเลยนะครับว่าผมมีความรู้สึกว่าภาพสวยกว่า Prior Extinction อีกนะครับอันนี้ส่วนตัวนะคืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเกี่ยวกับซีรีส์ Jurassic แล้วก็การตกแต่ง map แล้วก็อะไรอย่างนี้ด้วยแหละนะครับนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมว่าภาพใน map นี้มันสวยจริงๆนะครับก็ใครเห็นไงก็สามารถมาบอกกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับเฮ้ยอะไรข้างหน้า raptor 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 คาบครับผมมือ กด G นะครับเพื่อเป็นการคาบได้เลยเอ็ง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 เนี่ยโอ้โหเหมือนหมาร้องเลยวันดังเอ็งเอ็งเนี่ยเอาดิคาบแล้วไงต่อเฮ้ยมันไม่หลบเลยอะดูดิ คาบแล้ว อืมอร่อยเฮ้ยตายไหมเรียบร้อยครับได้อาหารมาหนึ่งนอหนึ่งหน่วยกินเลยกินได้ไหมกินดิเอาไม่กินเหรอกินไม่ได้เหรอ เฮ้ยเข้าปากโห กินยากว่ะเพราะว่าเหมือนกับอุ้ยอุ้ยคาโนคาโนมาเฮ้ยโอ้โดนขวิดใส่โดนขวิดใส่ชิบหายแล้วไม่ทันดูถอยก่อน อะไรดิผมมีท่าด้วยนะที่จริงอ่ะกด F นะครับเพื่อเป็นการอะไรนะเมื่อกี้ charge attack ใช่ไหมโอ้โหมันมาจากไหนวะเนี่ยไม่ทันดู โอ้โห กด F ดินี่ไงชาร์จชาร์จชาร์จมาแล้วชาร์จมาแล้วชาร์จมาแล้ว อ๋อนี่ไงทุกคนถ้าชาร์จจะเป็นอย่างนี้โอเค กัดอื้อแรง น่าจะโดนอยู่นะ หน่อหน่อเลยอะ คลิกขวาครับผม อื้อโอ้โหโดนเปล่าวะน่าจะโดนอยู่คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวากัดมันไปกัดมันไป เอาดิคาโนแล้วไงล่ะ คาโนแล้วไงล่ะชาร์จอีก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 โอเคชาร์จอีกทีนึงชาร์จอีกโอ้ชาร์จอย่างนี้ทุกคนเท่จัดอะกัด อื้อโดน น่าจะโดนอยู่คลิกขวา โดนเปล่าเอาดิแทงแล้วจังหวะนี้โอ้โห ผมว่ามันดูยากมากเลยทุกคนเพราะว่าเรามองไม่เห็นเลยนะครับว่าเลือดศัตรูเหลือแค่ไหนอะแต่ผมว่ามันน่าจะตายแล้วแหละเอ้ยมันน่าจะใกล้ตายแล้วแหละ จังหวะนี้ไล่ตามเลยแล้วกัน มันหนีแล้ว มันหนีอย่างนี้แสดงว่าเลือดมันเหลือน้อยแน่นอนไปล่าอาหารล่าอาหารไปไหน หนีไปไหนคำรามก่อน เฮ้ยติดต้นไม้เออไอ้โง่ติดต้นไม้เรียบร้อยโอ้โห <laughs> ทุกคน ติดต้นไม้เลยนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหอะไรล่ะคำนี้ลงมาดิลงมาลงมาได้ปะจะกินยังไงวะทางนั้นอ่ะ โอ้กินยากเลยนะครับดูดิมันติดบั๊กบนต้นไม้แบบนี้เลยนะครับเฮ้ยแสดงว่าโหดเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าเซราโตนะครับสามารถสู้เจ้าคาโนทอรัสได้เลยนะครับมาจังหวะนี้ขออนุญาตนั่งพักก่อนดีกว่าหาที่นั่งพักดีดีกว่าเพราะว่าตอนนี้กลางคืนด้วยนะครับมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเรามานั่งพักแถวๆนี้กันก่อนดีกว่าเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ บึงน้ำเหรอหรือว่าอะไรเฮ้ยหรือว่าไม่ไม่ใช่บึงน้ำหรืออะไรเนี่ยอ๋อ น้ำแข็งหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าริมทะเลวะ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ามันกลางคืนด้วยแหละมันเลยมองไม่ชัดไงเฮ้ยมันไงมันมันมาเกิดอีกแล้วคาโนตัวเมื่อกี้เปล่าวะผมว่าใช่ว่ะ เออเออเอาเอาเอาเกิดแล้วก็ตายนะครับสงสัยกด M นี่ก็จะเป็นประมาณนี้อ้าวถ้านั่งก็เหมือนคาโนเลยนะสำหรับเจ้าเซราโตนะครับจะเป็นประมาณนี้เลย นี่แล้วก็เวลานั่งนะครับเราก็สามารถที่จะฮิวเลือดให้เราได้นั่นเองนะครับทุกคนดูขวามือเลยนะเลือดเราก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆแบบนั้นเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวนั่งพักฮิวเลือดก่อนเฮ้ยมาจากไหนวะเฮ้ยตกใจหมดอะไรอะ ลุกก่อนลุกก่อนเซราโตเปล่าวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนน่าจะเซราโตเหมือนกันว่ะโอ้โหเกือบตายว่ะ หวัดดีเพื่อนโจ้โจ้โอ้ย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 มันกัดมันกัดมันกัดเฮ้ยเราเผ่าพันธุ์เดียวกันเพื่อนเราเผ่าพันธุ์เดียวกันโอ้โห ชิบหายแล้วผมโดนล่าแล้ว ผมก็โง่นึงผมเฮ้ยมันชาร์จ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  อื้อกัดไปแลกกันแลกกันแลกกันเอาดิกด F ก่อน F ชาร์จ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 มาดิ โอเคผมชาร์จไว้ก่อนมาดิมาดิ โอเคแลกกันนะตอนนี้ผมบอกเลยว่าแลกกันแน่นอน แลกกันแน่ แลกกันแน่อื้อกัดก่อนโอ้โห เสียดายนะครับเลือดเราเหลือน้อยกว่าทุกคนผมว่าถ้าเราเลือดเหลือเยอะกว่าหรือว่าเลือดเราเท่ากันเนี่ยผมมีโอกาสชนะอยู่นะเมื่อกี้โอ้โหพลาดเลยสงสัยห้าวไปหน่อยผมเมื่อกี้แล้วก็หวัดดีเพื่อนอะไรเนี่ยหวัดดีเพื่อน เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค เหรอ อืม เอ เอฟ เค เนี่ยผมว่าข้อเสียนะคือเราไม่รู้เลยนะครับว่าเราตีศัตรูโดนหรือเปล่าเนี่ยคือข้อเสียมากๆเลยนะครับของเกมนี้นะหวังว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้แบบมีระบบแบบที่ตีคนอื่นแล้วก็เห็นเลือดหรือไม่ก็เป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราดูง่ายกว่านี้ก็จะดีเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเล่นแบบนี้ไปก่อนเนาะซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนผมบอกให้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ยผมว่าผมก็เล่นมาแป๊บหนึ่งเลยนะแต่ก็ไม่เช้าสักทีหนึ่งนะครับแสดงว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดำเนินเวลาในเกมไปช้าพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เนี่ยบรรยากาศในเกมก็น่าจะมีเหมือนกับมีหลายไบโอมแม้ตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรนะเป็นทะเลชายหาดเหมือนเมื่อกี้แน่เลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นป่าดิบชื้นป่ารกแถวๆนู้นนะครับแล้วก็นี่คือดวงจันทร์โอ้โหดวงจันทร์เบลเลอร์เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรคาโนอีกแกสวัสดีเพื่อนชาร์จรอเลยสวัสดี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 เอออ๋อโอเคเป็นมิตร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 โอเค เป็นมิตรเหรออ่านั่งนั่งนั่งอ่า <laughs> เออขู่ที่ขู่ไม่ใช่ท่าขู่ท่าแบบ เนี่ยท่าแบบเป็นมิตรปะท่าสี่เนี่ยเป็นท่าเป็นมิตรนะท่าสองก็น่าจะเป็นอ๋อสวัสดีเพื่อนว่าไง ท่าสองท่าอะไร อ่าโอเคสวัสดีเพื่อนสวัสดี อย่านะอย่านะสวัสดีสวัสดี สวัสดีอ่าขอกินด้วยได้ไหม เออเรามีเพื่อนแล้วว่ะเฮ้ยไม่แน่นะทุกคนในอนาคตมันอาจจะมีระบบแพ็คเข้ามาก็ได้นะผมว่ามันเลยถ้ามีระบบแพ็คเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ตีกันเองไม่โดนไงแล้วก็จะเป็นการแบบร่วมด้วยช่วยกันล่าเหยื่อนั่นเองนะครับเออโอเคเพื่อน ว่าไงว่าไงว่าไง ไปด้วยกันไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เกิดไดโนเสาร์เกิดไดโนเสาร์เกิดคาบเลยคาบเลยเออเรียบร้อยเฮ้ยเช้าพอดีสวยงาม นี่อืมร้องเหมือนหมาเลยเว้ยเฮ้ยหมาแบบเอ็ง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 อ่ะ เรียบร้อยตายซะตายซะอือโอ้โหตอนเช้าแล้วบรรยากาศโคตรสวยเอ้ยโอ้โหเสียดายมันไม่ตายว่ะ มันไม่ตายมันไม่ตาย เออมันไม่ตายเรียบร้อยโดนไปหนึ่งที โดนไปครับผมดูซิเราสามารถคาบเหยื่อได้หรือเปล่าไม่ใช่เหยื่อคาบซากได้ไหมอ่าซากน่าจะคาบไม่ได้นะเสียดายจังแต่ว่ากินยากมากเลยทุกคนดูดิ คือเราต้องเล็งดีๆแน่เลยอะตรงนี้ได้ปะ กินก่อนอ่าอาหารแสนโอชาครับตอนนี้ก็เช้าพอดีเลยนี่เป็นไงบรรยากาศในเกมก็ถือว่าสวยมากๆนะผมชอบจริงผมบอกเลยสวยจัดดูดินี่โอเคอิ่มแล้วแล้วก็เพื่อนใหม่แล้วเพื่อนอ้าวเพื่อนหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับนะก็นี่เลยนะครับผมสำหรับบรรยากาศในเกมแล้วก็สำหรับเจ้าตัวละคร Ceratosaurus ตัวนี้นะครับแล้วก็ใน part หน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเล่นตัวละครอะไรอีกนั้นก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมมารับชมกันต่อได้เลยนะครับใน part ต่อไปนะแต่ว่าใน part ต่อไปเนี่ยน่าจะมาเล่นในด้านของตัวละครที่เป็นตัวกินพืชกันบ้างนะครับสลับกันไปนะก็อย่าลืมไปลองเล่นดูนะครับผมสำหรับเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Fallen Ashes นะครับทุกคนนะ